แจ้งข่าวดีอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลถ้าหากนายพิธานะคะ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอะไรบ้าง ที่แน่ๆค่ะคุณผู้ชมการขึ้นค่าแรงทันทีนะคะ 450 บาท และมีการปรับเพิ่มขึ้นทุกๆ ปี รวมไปถึงลดค่าน้ำค่าไฟช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศนะคะ และในส่วนของผู้พิการผู้สูงอายุรวมไปถึงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด กลุ่มนี้จะได้รับวงเงินเติมเข้าไปในกระเป๋าแน่นอนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท และเป็นนโยบาย 100 วันแรกที่มีการทำ MOU ร่วมกันในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ข่าวดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ มีรายงานอัปเดตความคืบหน้าจากแหล่งข่าวค่ะคุณผู้ชม ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล 8 พรรคนะคะ ในการทำ MOU ร่วมกันเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา และประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คือถ้าหากนายกรัฐมนตรีนายพิธานได้เป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องประชาชนจะได้อะไรบ้าง จากการร่วมรัฐบาลทั้งหมด 8 พรรคการเมือง ซึ่งต้องบอกว่า 8 พรรคการเมืองที่ได้มารวมตัวแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ทุกพรรคมีการหาเสียง แล้วก็มีนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากมีการรวมตัวแล้วก็ทำ MOU ร่วมกัน 23 ข้อนะคะ ที่ทางประชาชนจะได้รับสิทธิ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อที่เด่นๆกัน 100 วันแรกสามารถดำเนินการได้ทันที หลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ ที่แน่ๆค่ะคุณผู้ชม การรวมตัว 8 พรรคการเมือง ซึ่งแต่ละพรรคก็มีการหาเสียงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ข่าวดีก็คือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด จะมีเงินเพิ่มในกระเป๋าแน่นอนค่ะ ซึ่งในส่วนของการทำ MOU ร่วมกันข้อแรกนะคะ ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญต้องมีแน่นอน เราต้องได้เห็นในรัฐบาลชุดนี้ค่ะ แล้วก็ 2 มีการยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหาร แล้วก็ให้เป็นแบบสมัครใจ 3 ก็คือในการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ปรับขึ้นทันที 450 บาทนะคะคุณผู้ชม ซึ่งขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายนี้ออกมาเหมือนกันว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 600 บาท ใช้ระยะเวลา 4 ปีในการปรับขึ้นในส่วนของค่าแรงขั้นต่ำระดับปริญญาตรีอยู่ที่ 25,000 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ พี่น้องประชาชนนะคะที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ ก็จะมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้เข้ามาช่วยด้วย แต่จะมากจะน้อยอย่างไรก็ต้องรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะได้รับการช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆค่ะ เงินเพิ่มในกระเป๋าแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ซึ่งผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะได้รับวงเงินที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาอยู่ที่ 3,000 บาท ซึ่งเป็นนโยบายแรกที่แต่ละพรรคในส่วนของ 8 พรรคร่วมรัฐบาลมีการหาเสียงไว้ได้รับแน่นอนค่ะ แต่ว่าต้องรอในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลก่อน รวมไปถึงเงินอุดหนุนบุตรนะคะ หากคลอดออกมาก็จะได้รับอยู่ที่เป็นของขวัญอยู่ที่ 3,000 บาท แล้วก็ในส่วนของการจ่ายนะคะเป็นรายเดือนนะคะ ก็อยู่ที่ 1,200 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม อีกนโยบายหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการเรียนฟรีถึงระดับปริญญาตรีแต่ก็ต้องมารอรุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่า ในการเรียนฟรีครั้งนี้ฟรีจริงไหมหรือว่าฟรีเฉพาะจุดเฉพาะส่วนต้องรอในส่วนของทางรัฐบาลเขาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งเพราะทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับเวลานะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวนะคะ เข้ารับการรักษาทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ เพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ มีในส่วนของชิปการ์ดอยู่แล้วนะคะ เวลาเราเข้ารักษาที่โรงพยาบาลทั่วประเทศก็จะได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนพี่น้องเกษตรกรค่ะ คืนที่ดีทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะคุณผู้ชม ซึ่งนี่คือนโยบายหลักๆนะคะ ที่มีการรวม 8 พรรคการเมืองเพื่อทำการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน แต่ก็มีหลาย ๆ ข้อ แต่ว่ายกในส่วนของตัวอย่างที่สำคัญสำคัญนะคะ มาฝากคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าหากรัฐบาลชุดนี้มีการทำ MOU ร่วมกันอาจจะมีปัญหาภายในของเขาไหม อันนี้อยู่ที่ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอในส่วนของกกตรับรองก่อนนะคะ แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อน แล้วก็ในส่วนของการแถลงต่อรัฐสภา รวมไปถึงเมื่อมีการแถลงต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คณะทำงานเรียบร้อยแล้ว จึงจะสามารถดำเนินการในส่วนของนโยบายต่างๆ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลยนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ